พิเศษวิ่งผ่านนะครับอย่าเดินข้ามผ่านมาระหว่างชานชาลาที่สองกลางกลางหน้าสถานีนะครับโปรดระมัดระวังจากขบวนนะครับ
ขบวนรถนําเที่ยว Kiha หนึ่งแปดสาม นะครับ ขบวนนี้ก็จะไปโคราชนะครับ ขบวนนี้จะวิ่งผ่านสถานีอยุธยานะครับ มาแล้วนะครับ โอ้โห สุดยอดเลยครับ วิ่งไปอย่างไวนะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับสำหรับการชม Kiha หนึ่งแปดสาม วิ่งผ่านนะครับ ทีแรกผมก็คิดว่าขบวนรถนี้จะจอดนะครับ สรุปคือไม่จอดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ